สวัสดีครับ people ยินดีต้อนรับทุกท่านท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเข้าสู่ของช่วงของรายการ DUAL SURVIVAL มาแบบดูโอครับวันนี้นี่นายพรานหัวสวัสดีครับนายพรานหัว
ครับสวัสดีครับผม
บ่ได้พอกันโดนล่ะ
บดพอกันโดนเลย
หน้าตาขึ้นหนวดเข้าไปไหนคือหยุกอาญาให้หนวดเข้ากัน
ย่าน FC คิดฮอดมื้อนี้มาลุยไม้คือเก่าครับผม ว่าไปสิเป็นหมู่พิจาวัดไปหลุดมานี่
มาวันนี้ก็ว่าจะ มาตั้งแคมป์นะครับ2 วัน 1 คืน บู๊กันให้สุดไปเลย2 วัน 1 คืน2 คน2 คันคนละคัน <laughs> บรรยากาศครับ จะคือไม่ดอกดูบรรยากาศมัน ครึมฟ้าครึมฝนอยู่นะ ว่าเรา people เรานายพรานกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาครับ อย่าเรียกว่าบ่อนะผมว่ามันอ่างเก็บน้ำดีๆนี่แหละใหญ่มาก ไปครับเพิ่งมาถึงขออนุญาตประกอบอุปกรณ์ปลายสายนู่นนี่นั่น ลงเบ็ดกันครับ รอลุ้นช่วยกันนะครับวันนี้ว่าเราจะมานไหมเราจะได้กี่หาง กับภารกิจ2 วัน 1 คืน DUAL SURVIVAL เฮ็ดหยังละบันเอาแต่เช้าเถอะ
ห่วย หิวแล้วจะได้ ตก
โอ
ใส่หน่อย้ตำแตงครับพี่น้องมื้อนี้
มาหอแต่เช้าก็เอาเลยบ่เดี๋ยวนี้
ตำแตงตำแตงมื้อนี้ตำแตงรอบเช้า
เอ้ย พอดีนายพรานเขาไม่ค่อยได้ออกงานนะ มาแต่เช้าหิวข้าวแล้ววะสัน ตำแตงแต่เช้าเลย ปลามากินคนกินก่อนครับมื้อนี้ ย้ายไม้แล้วครับ people ตรงนั้นมันตอเยอะจัดตีไปติดตีไปติดย้ายมาฝั่งตรงข้ามเลยนะนี่ โอ้นายพรานหัวกันยังยางเฮือนหนาเฮือนลังอยู่
เอาแล้วดิใจ
กระสังยังอยู่ข้างโคกอยู่ โน่นเราอยู่ฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้เราเดินมาฝั่งนี้เลยนะฝั่งตรงข้ามอยู่ท้ายบ่อโซนนี้เลยนี่ ไม่ไหวครับฝั่งนั้นติดตอเยอะจัดโอ้ย นี่แหละคืนนี้เราจะตั้งแคมป์กันตรงนี้แหละ พอดีใกล้ๆห้องน้ำมีห้องน้ำให้เข้าด้วย บรรยากาศดีเลยครับลม มาอยู่ฝั่งนี้ลมนะอาจจะเสียงลมเยอะหน่อยต้องขออภัยด้วย นะครับ บูกันลุ้นกันครับเข้าไม่เข้าเรื่องของปลา เน้นบรรยากาศ ได้ปลาคือกำไรนิดหน่อยเพิ่นยังหวายโอ้ยเบาคือขนาด นะ รอลุ้นครับ โอ้บรรยากาศดีเลยนะลมตึงๆเลย ตั้งแต่ที่เราได้ย้ายดากมาจากฝั่งโน้นมาถึงฝั่งนี้ เราก็ได้สุมเหยื่อลงไปประมาณสัก2-3 ไม้ แต่มันรู้สึกว่าเงียบเหลือเกินให้ตายสิ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมสงสารนายพรานจากเมืองโนเซมเหลือเกิน รู้สึกว่า สลบไปแล้วพักหนึ่งนะ สงสัยจะมานอนเอาเหล็กระเบิงส่องดูอาการแล้ว เฮ้ย นอนเฝ้าเบ็ดจนหลับไปหลายตื่นแล้วไปครับรุ่นต่อไปคือเอา โอ้ยหลุดออกมา
โอ้
เอาลงไป เอาไปก่อนมาหน่อยแต่นี้ว่าได้ โอ้ ยีสกแวนนิดเดียวเองครับ <laughs> พอได้ตื่นเต้น เอาใส่กระชังไว้ก่อนครับ
ใส่น้อยๆครับใส่น้อยๆ
ถ้าได้ตัวใหญ่เดี๋ยวค่อยปล่อยตัวเล็กไป ใส่กระชังเอาเลือกเอาใส่ก่อนเนาะ ตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับก็ขึ้นมาเมื่อกี้นี่อีสกแวน <laughs> สมฐานะแล้วครับ พอได้เสียวเล่นๆเอาลุ่นต่อกันไปครับผม เผื่อของใหญ่จะเข้า พูด ยังคือเก่าอยู่ในผ่านกลับไปนอนอีกล่ะ โอ้ย
คือเก้าพี่น้องมื้อนี้ลมเย็นแห้งอีหลี
โอ้ย
บรรยากาศได้อีหลีเด้บรรยากาศนอนเว้นของแท้อีหลี
ตาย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 
โอ้บรรยากาศดีแฮง
พามา วัดพลังพามาล่าหน่อยนะนอนมาสัน <laughs> เอา จุดประสงค์มันคือการพักผ่อนนะครับ กำไรมันก็คือปลาถ้าได้ปลาก็คือกำไรจุดประสงค์คือการพักผ่อนออกมาตากลมตากแดดบ้าง ไปครับผมรุ่นอีกมาเป็น มาหนึ่งตัวแล้วน่าจะมาเป็นฝูง คิดว่านะคิดว่า มาอีกแล้วโอ้ย ไซส์เดิมแล้วครับพี่โฟ โอ้ น่าจะเป็นฝูงเหรอรุ่นนี้ ตัวที่สอง โอเคครับไปลุยอีก นายพรานท่านอื่นมาก็งัดไซส์3ไซส์4นะเรามา อย่างว่านายพรานปลาขี้กลางเนาะ <laughs> มีตัวน้อยๆเท่าแขนนี่ ผมเป็นยังครับขอให้ได้งัดเนาะมีความสุขเหมือนกันแหละ ตั้งแต่เช้ายันค่ำยังอยู่ท่าเดิม นายพันใหญ่จาก เมืองโนเซม <laughs>
มวยใหญ่เขาไปตีรอบคำ
พูดแล้ว
รอบนี้ให้ ทางเขาก่อนเย็นๆ
เอาครับ นายพันใหญ่เขาจะ ต่อยยกห้าว่างั้นนะครับ ไม่ใช่หรอกเมื่อคืนเขาติดภารกิจหนักอยู่ นะนอนดึก ก็เลยปล่อยให้เขานอนก่อนก็เลยทำการแสดง ล่วงหน้าไปก่อน ไปครับรุ่นซอยกัน นายพรานอยู่ข้างๆก็ งัดเอางัดเอานะสายสามสายสองสายสาม แต่หน้าที่เราตกนี่เงียบกิ๊บ ไม่รู้ ไปอยู่ไหนหมดปลา ปลาน่าจะเข้าเป็นหน้านะหน้าโซนนู้นช่วงกลางๆกับฝั่งนู้นแหละนะ ตรงซุ้มนั่นนะปลาจะเข้าดี แต่พอดีเต็มนะผมเลยไม่ได้ลงแถวนั้นก็เลยย้ายมาลงฝั่งนี้แหละ แต่ก็ดีหน่อยฝั่งนี้เงียบดีบรรยากาศดี เหมือนมาพักผ่อน นะครับ ไปครับลุ้นกันตอนเย็นเผื่อหมาน เนาะ เผื่อช่วงเย็นๆมันหมาน ได้ยินเสียงลอกหวานๆสะใจมากเลย หลังจากเขาหลับไปยาวนาน เขาตื่นขึ้นมาแล้ว เป็นได้ฟันเหล็กฟันเบอร์อยู่บ่
พ่อพันเลย ฝันว่าแต่ได้งัดปลาใหญ่ยังวะพี่น้องเลย
โอ้ นอนอโลครับ
สิเฮ็ดได้บ้านสิเฮ็ดได้บ้านสิออกอาวุธได้ของแท้เขา
ตียกหาบ่
ว้าย มวยมันลุงพี่นี่มันต้องตียกขาได้ครับมันต้องเล่นเหลี่ยมยกขาเท่านั้น
แต่ว่าเห็นของใหญ่ขึ้นอยู่นะอยู่กลางน้ำเมื่อกี้น่าจะเป็นปลาเก่าปลาแก่ดีดน้ำเพี้ยแบบโอ้รุนแรงมากนะจะไซส์10 บวกอยู่ดูแล้ว นู่นนะขึ้นอยู่เลยตอไม้นี่ไป ก็หวังว่ามันจะหลงมานะถ้าไม่หลงก็แล้วแต่ <laughs> เอาครับผมขออนุญาตสุมเหยื่อเข้าไปอีกก่อน แดดละครับส่งสีคือละ ไปครับรุย เอาละครับพี่โพครับตั้งแต่เช้ายันค่ำ <laughs> เงียบกริบนะ คืนนี้เราก็จะนอนกันอยู่ที่นี่อีกหนึ่งคืน โอ้ ไอ้พัน เมืองโนเซฟไม่รู้ว่าได้อะไรมาสู่กินมั้งนะ อย่างน้อยเนาะเขาแรงเนาะ ยังเขาแรงนี่ไอ้พัน
โอ้ยได้ปลาตะเพียนหน่อยพี่น้องว่าสิดาบเหี้ยปลาตะเพียนหน่อยได้เด้นี่
โอ้
บ่มีลายเลยเด้เดี๋ยวได้
<laughs>
บ่มีลายต้องเอาแล้วล่ะจังหวะนี้
เมนูยังไงลาบเนื้อต้มดูป่ะ
แม่นครับผมลาบเนื้อต้มดูกมื้อนี้
สูตรนายพันใหญ่เพิ่น ตามนายพันหัวเขาว่าแหละ พอดีได้แต่เพียนน้อยอยู่2 ตัวนะเขาเลยเอามาลาบให้นายพันเขาจัดการเมนูเด็ดฝีมือเขาวันนี้จะชิมฝีมือเขาแหละ กับบรรยากาศ ค้างคืนนะ DUO Survivor เอาชีวิตรอดครับวันนี้ อยู่บ่อ200 ไร่ <laughs> รอดนอนยังนอนปลาตะเพียนหน่อยปลาขี้กางโอ้ทีมงานปลาขี้กางกินปลาขี้กางคือเก่าหนีบ่วิดปลาขี้กางอีหลี
มาตรฐานอยู่แล้วจุดนี้ มันเป็นจุดมาตรฐานตัว
โผดโผอีหลีวะ หลับสุดได้นอกก็ใส่ขก
คนใส่กับโคกเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดใส่กับโคกโหลด
โอ้ย
เอาหัวลงไป
เขาเอิ้นลาบหยังลาบเหนียวบ่นี่
เหนียวเลยนี่เหนียวเหนียวปลาขี้ก้างพี่น้อง
<laughs> เอา สูตรนายพันหัวมึงเราเสียมนะลาบเหนียวปลาขี้กังว่าซั่น
เหนียวปลาขี้ก้างโหลดมัน เก่า
ได้ลาบใส่คก เอาแต่เบื้องตอนแล้วบ่ละครับ หิวข้าวแล้วได้อย่าหอมห่วยๆแล้วนี่
อุ้ยคักขนาดนี้พี่น้องเจ้า
โอ้ยเอาละเอาละเอาละ
กับเขาขาดปัดจ้ะพี่น้องนี่
สูตรนายพันใหญ่เขา เนี่ย ทำให้เป็นลาบเหนียวเรามาคั่วนะลาบเหนียวคั่ว โอ้ยก็สุดสาดทนแล้วนี่
คักแต่นี่นี่ละสูตรนี่เด็ด
ลาบเหนียวคั่วสุกๆหอมๆ ต้มนี่ ลาบเหนียวต้มดูก โอ้ยคัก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  เอาครับ รอนายพรานเขาทำพิธีก่อน น่าจะเสร็จอีกสักพักนึงแหละ กินเขาเด้อปู่ย่าตายายเด้อ นี่ละลาบปลาขี้กลางนี่ละเห็นไหมมันบ่ได้ตัวใหญ่ มื้อนี้มากันสองคนเด้ ไอ้โศกให้มานจะทักจะถาม ปลาตัวใหญ่ อยู่ไสแจได้ก็ ลืมได้ก็ เอิ้นมาติดเบ็ดได้บานว่ามันสิได้แต่ปลาขี้กลางมีแต่คนอื่นได้ตัวใหญ่ ให้ลูกให้หลานได้ตัวใหญ่นำเพิ่นได้เด้อมันเด้อ กินข้าวกินข้าวบานนี่ มันได้บานนี่ มานอนมาเพิ่งพาอาศัยกับเบิ่งแย่งปกปักรักษา นั่นละมากันสองคนคือเอานั่นละมื้อนี้ ให้มันให้โศก นั่งยองๆกันในวัด ยืนก็ให้ได้งัด อยู่ทำได้หรือได้ก็ให้ได้งัดคือเก่า กินข้าวกินข้าวครับบานนี้ เฮ้ยเรียบร้อยแล้วครับนายพันใหญ่ เมนูลาบคั่ว ต้มสดดูกเอ้ย
ต้มปักปอด
คนว่า <laughs> โซฟีมือล้วนๆมาท่าน
ต้มปักปอดอย่างนี้นะครับเก็บปักปอดพักยังมาต้มสดซื่อๆนี่แหละมันเป็นยังไงมันบ่หมัน
ไม่รู้ว่าผักหรือว่าหญ้าอะไรมันใส่เข้าไปมั่วซั่วหมดนะ
การพักปอดตัวนี้นี่
โอ้
ห่วยอีหลีแหละ
ตาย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  มาครับมาเดินเขาเด้อวันนี้เด้อ เฮ้ย เอ้ย ชิมลาบขวด ให้พันหัวเขาหน่อย
มาครับพี่คอครับผม FC เขาติดมือไว้ใหญ่ไปหนาบ่
บ้า ขอทาเว้ย
เขาติดมือใหญ่ไปหนาบ่
เยี่ยมมันยัง นะ
ครับหามึ
ยำก็ว่ะ
ง
ชิมต้มเข้ามา
ต้มปักปอดพี่น้อง
<laughs> โอ้บอกไปเลยเว้ยมาปอกว่ะ
แม่คนรุ่นใหม่บ่จักได้ว่าต้มปักปอดคือหยัง อะไรคือปักปอดพี่ว่านะอะไรคือปักปอด ผักปอดนี่มันจะเกิดตามเนื้อน้ำนะครับคล้ายๆแบบผักเกษตรน้ำผักบุ้งจริงๆ
โอ้ ครับ
แต่มันก็กินได้นะครับ แต่เขาบ่ค่อยนิยมกินกัน ผักปอด
คล้ายๆไอ้นั่นบ่คล้ายๆผักกระเฉดน้ำบ่
คล้ายๆแบบเดียวกัน คล้ายๆกันแต่ คนละชื่อ
อุ้ยเขามีไงนะจากบาทนะ
ผักปอด
อย่าบาทเด้อพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวคันได้มีโอกาสที่ท้ายเบิ่งครับผักปอดเป็นแนวใดผู้บ่ทันฮู้
เอาครับผมโอเคครับมาเขากัน แล้วค่อยไปลุ้นกันต่อ มันเป็นยุ่นๆเย็นๆเหมือนของใหญ่จะเข้านะวันนี้เนี่ย ดูแล้วน่าจะได้งัดของใหญ่อยู่
ปุ้งอย่างนี้มายิ้มแผ่ๆอยู่นี่ อย่าง
คุณนายท่องหยุ่นบ่เปิดดู
อย่าง
<laughs> นี่หอมยัง
จักอย่าง
โอ้น้ำพริกคุณนายทองยุ่น เอาโอเคครับผมกินข้าวก่อนนะครับขออนุญาตกินข้าวก่อนเดี๋ยวลุยกันต่อ ไม่รู้จะอยู่ ถึงยันกันถึงไหนกี่ทุ่ม นะ ถ้าเกิดมันกินก็จะยันกันอยู่ประมาณ4-5 ทุ่ม6 ทุ่มนู่นแหละถ้าไม่กินก็นั่นแหละ อาจจะได้พัก โอเคครับผมกินข้าวก่อน โอ้ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า โอ้เดือนงามมากเลยครับพี่โพ แสงเดือนอย่างสวยเลยยังจำเลย ตกปลาไปด้วยชมจันทร์ไปด้วยละคืนนี้ เข้าไม่เข้าไม่เป็นไรเอาบรรยากาศลมเย็นแล้วตอนนี้โอ้ย คุณอะ ลมวอยๆเลยแหละ กินข้าวอาบน้ำเสร็จ4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วครับพี่โพ ยังเงียบเลยนะปลาไม่เข้าเลยกลางคืน หน้าดิน แล้วผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุ้นกันใหม่เนาะ ตอนนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละครับ เวลากลางคืนปลาไม่เข้าเลย นอนก่อนไม่ไหวครับโอ้ ปลาไม่เข้าไม่ดึงไม่อะไรตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ไม่มาเลย นะครับ ไม่ได้ลุ้นเลย <laughs> บรรยากาศเหมือนจะมีลุ้นแต่ไม่ได้ลุ้นเลย โอ้ไปไปไปครับผมราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันพรุ่งนี้เช้า อรุณสวัสดิ์ครับ people สวัสดีตอนเช้าครับ ว้าผ่านมาอีกแล้ว หนึ่งคืนโอ้เมื่อคืนบรรยากาศดีมากครับ ลมเย็นๆ มีหนาวเลยล่ะถ้าใครไม่เตรียมผ้าห่มมาหนาวเลย เงียบกริบทั้งคืนนะเพิ่งลงเบ็ดไปเมื่อกี้นี่ ครับรอลุ้น ช่วงเช้านะ ช่วงเช้ามีตัว อาจจะหมานอาจจะได้งัดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับก็รอลุ้นกันต่อไป ปลามันกินยากอยู่ครับเพราะว่าอากาศมันเย็นนะ ถ้าใครจะมาก็ดู ไอ้นี่หน่อยดู สถานการณ์ลมฟ้าอากาศ แต่ถ้าไม่เน้นเอาปลาไม่เน้นบรรยากาศผมก็มาเลยนี่บรรยากาศดีเย็นสบาย ตอนเช้าโอ้ ดูนะลม <laughs> ลมแรงเลยแหละเย็นเลย ไปครับ รุ่นต่อหากาแฟกินก่อน หนาวบอกคืนไปแต่
อู้หนาวแห้งหนาวแห้งเขาเดี๋ยวนี้แล้วเราได้นั้นแต่เมื่อคืนเดี๋ยวนี้
พันหรือพันเบอร์เนี่ย
<laughs> ผมมีโอกาสหอดได้ฟัน ปฏิพันธ์หลีกคุณหา F4 ยังบ่ได้ฟันเลย อู้
อาจจะนอนหนาว
ข้าจะรอดหนาวอยู่
ชมท่านผู้ฟังลมแรงมากเลยเลยนี่ ลมตึงๆเลยนี่ ช่วงเช้า
หนาวอีดี
เมื่อกี้ ทีมงานอยู่ข้างๆเอาขึ้นแล้วนะ ใส่สองใส่สามแล้วแต่หน้านี้สงสัยหน้านี้ปลาไม่เข้านั่นแหละมันไม่เข้าจริงๆละปลา แต่หน้าอื่นปลามันเข้าอยู่ ไม่ใช่ว่าอากาศมันเย็นแล้วปลากินปลามันกินอยู่แต่มันหน้านี้ที่เราลงมันปลาไม่เข้า ครับ แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนไม้เราก็อยู่ที่เดิมแล้ว คือวิวมันดีแล้วนะเนาะ
มาเอาบรรยากาศ
เอ็ดยังบานกูกักกูกัก
หวยว่าจะต้มข้าวแก่น้ำนี่ได้เดี๋ยวนี้ ต้ม หอนแก่น้ำเนาะ แต่มันคืออยู่บ้านนอกบ่มีกีตาร์ไฟมันอมเลยเดี๋ยวนี้
บู๊ย
เปื่อยอมกีตาร์ไฟแก่น้ำเดี๋ยวนี้ หนาวเว้ย
ก็บ่ได้หนาวขนาดนั้น เกิดลมธรรมดานี่แหละท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อยู่ที่คนแหละคนมันหนาวเฉยๆหรอก งานเข้าแล้วครับ people แก๊สหมด <laughs> โอ้ย อาหารเช้าในพานหัวเรียบร้อยแล้ว แก๊สหมด จบข่าวเลยงานนี้ อดครับอดโอ้ยเมนูเด็ดของเขาอดเลยวันนี้ สิ เจ้าของเมนูนอนเรียบร้อยแล้ว ตายเลยกันเดียว โอ้ย เอาคงเอาไข่เอาอะไรมาอย่างดีแก๊สหมด มันไหลใส่ละงานนี้ ปลาเอากินแก๊สก็หมด โอ้ตาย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  ไม่ไหวครับ people ลมมันแรงจัดโอ้ ข้าวของกระจัดกระจายหมดเลยดูดิ โอ้ ถอยถอยครับถอยถอยถอย คลิปนี้ก็คงจะสั้นๆแค่นี้ละ DUAL SURVIVAL <laughs> เอาชีวิตรอดแค่นี้แหละ
หนาวเว้ย
เราจัดไป แรงเหลือเกิน ถอยถอยครับผมโอเคครับสวัสดีครับพี่เพื่อน bye bye โอ้ยถอยก่อนเก็บของก่อนถอยแล้ว โอ้ย ข้าวของกระจายกระจายหมดเลยอะไรอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้นู่นน่ะลม โอ้ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย